กัปตันสายการบินญี่ปุ่นโดนไล่ออกเพราะเมาหนักจนทำเครื่องบินดีเลย์ไป 3 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 1 ธันวาปี 2024 เที่ยวบินของสายการบิน Japan Airlines จากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย มุ่งหน้าไปยังสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น ล่าช้ากว่ากำหนดถึง 3 ชั่วโมง 11 นาที นั่นก็เป็นเพราะว่ากัปตันและผู้ช่วยนักบินดื่มแอลกอฮอล์ในคืนก่อนบินจนมาบินไม่ทัน ทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนในฐานะของพี่น้องร่วมโรงเรียนทำให้ดื่มไวน์ไปถึง 3 ขวด ในวันบินเนี่ยก็เลยตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย แต่กัปตันก็ตัดสินใจออกเดินทางโดยบอกว่าการตรวจเนี่ยผิดพลาด ผู้ช่วยนักบินก็ดื่มน้ำปริมาณมากเพื่อขับแอลกอฮอล์ออก จนอาเจียนบนเครื่องบิน พอลูกเรือของสายการบินเห็นก็โทรไปแจ้งที่สำนักงานใหญ่ แต่สำนักงานใหญ่ก็บอกว่าให้ทำการบินต่อไป ล่าสุดทั้งกัปตันและผู้ช่วยกัปตันก็โดนไล่ออกเป็นที่เรียบร้อย ทางกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่น ก็ได้ให้ Japan Airlines เสนอมาตรการใหม่เพื่อป้องกันเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ ในประเทศไทยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ้างไหมครับ